กราบสวัสดีครับ มิตรรักแฟนพระ เอฟ ซี ผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน พบกันอีกแล้วนะครับ อพอดีมี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ทักมาว่าเสียงค่อนข้างเบานะครับ มีผมก็ ประมาณพยายามที่จะพูดดังนิดนึงแล้วก็ใกล้กล้องที่สุดนะครับ เอฟ ซี นะฮะก็โทรศัพท์ใช้มานานนะหลายปีอาจจะ มีการ เรียกว่าเสื่อมคุณภาพไปบ้างนะต้องกราบขออภัยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ก็วันนี้ยังอยู่ที่ สายตรงสายถนัดนะครับหลวงพ่อเงินเป็นส่วนใหญ่นะฮะจากงานพิจิตรนะครับเป็นเรียกว่าของฝากจากพิจิตรแล้วก็มีทั้งซื้อจากทาง เอฟ ซี บ้างนะครับแล้วก็จาก ใน Facebook อะไรเงี้ยเพื่อนพ้องน้องพี่กันนะฮะ ของบางองค์ที่ผมซื้อ เอฟ ซี มาเนี่ยก็ คือเป็นของที่ส่งมาอะไรประมาณเนี้ยนะนานๆทีนึงนะครับนานๆทีจะจะได้ได้ซื้อนะครับ เอฟ ซี นะฮะไปดูกันเลยครับรายการแรกนะฮะเมื่อคืนก็ ปิดไปกี่รายการนะประมาณ ห้าหก รายการนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะประมาณ ห้าหก รายการนะฮะตะกรุดดอกนี้คนถามกันเยอะนะเรียกว่า คนถามกันเป็นอันดับต้นๆเลยของเมื่อคืนเลยนะฮะนี่ฮะ ตะกรุด หลวงปู่สุข วัดป่าคลองมะขามเฒ่าวันนี้ดูซูมให้ดูเมื่อคืนอาจจะดูรีบๆไงวันนี้ซูมให้ดูเนี่ยแบบนี้ดูรักแดงรัก ดำรักอะไรเขาเรียกอะไรเหลือบแดงนะนี่ฮะแดงจะมีแดงเป็นแบบเหลือบๆนะแล้วดูรักผมบอกว่าตะกรุดอันเนี้ยดูอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อย ดูมีเสน่ห์ดูจะดูดูน่าค้นหาดูน่าอยากได้เท่าไหร่นะแต่ถ้าท่านได้ส่องหลอกจริงนะจะเห็นความเก่าของรักนะรักจะตึงแน่นใสนะครับผม นะฮะนี่ นะครับตะกรุด หลวงปู่สุขนะฮะ หรือเขาเรียกว่าตะกรุดจันเพ็ญนะฮะเนี่ยอันนี้ดอกนี้ได้มาจาก เซียรังสิตนะได้มาจากเซียรังสิตนะครับผม นะฮะ นี่ นะครับนี่ โอ้โหนะ ผมก็เห็นแล้วอดใจไม่ได้นะเขาเรียกว่าดูรักดูเชือกนี่แห้งป่นหมดแล้วนะฮะเนี่ยดูเชือกป่นนะ เชือกนี่แบบนะ อร่อยเลยนะฮะเนี่ย แล้วดู ความเก่าของ ตะกั่วอะไรต่างๆนะ เอฟ ซี นะครับ นี่ อ่านี่นะครับ ก็ เปิดราคาเดิมนะเปิดไว้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับดอกนี้นะ นี่นะไม่เป็นอะไรนะครับผมไม่โดนกันก็ใจเย็นก่อนนะฮะยอมถือนานๆนะฮะเวลาจะหาซื้อจริงๆของแบบนี้หายากจริงๆนะครับ เอฟ ซี ถ้าไม่ไปเจอแบบจังหวะเจอนั่นจริงๆนะครับผมเออวันพุธพฤหัสนี้นะครับก็มีงานประกวดนะครับ จะเป็นมิติใหม่เลยนะจัดประกวดกันที่วัดวังว่านะครับผมก็ ทำเวทีจัดโต๊ะจัดอะไรเขาอีกแล้วนะครับผมนะฮะ ก็อันนี้เป็นงานที่เรียกว่างานท้องถิ่นนะงานเล่นงานท้องถิ่นจังหวัดสุพรรณนะก็แล้วก็มียอดนิยมเป็นบางโต๊ะนะครับงานรายการประกวดน่าจะมีไม่แน่ใจว่าจะสักยี่สิบโต๊ะอะไรประมาณนี้นะครับผม นะฮะก็ แต่ส่วนใหญ่เขาเน้นท้องถิ่นสุพรรณนะฮะใครที่อยู่สุพรรณบุรีนะครับแถวสามชุกศรีประจันอะไรเงี้ยก็มาส่ง กันได้เลยนะมาส่งพระประกวดกันได้นะครับมีทั้งรายการยอดนิยมแล้วก็ท้องถิ่นนะครับผมนะประกวดกันวันพฤหัสนะครับประกวดกันวันพฤหัสแล้วก็ส่วนวันอังคารนะครับวันพุธอะไรนี้ก็เป็นการขายพระก็ขายพระได้สามวันนะอังคารก็เริ่มแต่คือพรุ่งนี้เนี่ยเริ่มตั้งแต่ เอ่อ คือคืนนี้ผมนั่งทำคลิปอยู่วันจันทร์นะ ถ้าถล่มลงคลิปพรุ่งนี้ก็คือนั่นแหละคือวันที่ลงคลิปเนี่ยคือ เขาเริ่มเริ่มวางแผงขายกันแล้วนะฮะอ่ะ มาต่อนะครับ เอฟ ซี เอ่อนอกนั้นเนี่ยยังไม่เคยลงเลยนะเอาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับมาดูองค์นี้นะครับอ่ะที่ผมบอกได้มาสององค์นะครับ องค์นี้แบบ ยิ่งสวยแบบจี๊ดจ๊าดไปอีกนะฮะหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตากรุเจดีนะฮะอันนี้สุดคลาสสิกเลยนะฮะ นี่ดูนะ เมื่อก่อนเนี่ยได้มาแรกๆนะฟอร์มนี้ เอฟ ซี ดูนะ ดูสนิมนะครับดูสนิม นี่ฮะดูสนิมแดงๆนะฮะ เอฟ ซี นะนะไม่ได้จะเกิดกันง่ายๆนะ อย่างนี้ถือว่ามีเสน่ห์นะ มีเสน่ห์แล้วหายากนะฮะมีเสน่ห์แล้วหายากนะดูการหล่อกันอะไรนะฮะ คาบบงคาบเบ้านะฮะ พิมพ์ขี้ตา กรุเจดีนะครับผมนี่นะ นี่ สวยแบบดาราระดับดาราเลยองค์นี้นะฮะ นี่เอกลักษณ์ของเขานะฮะ ใต้ฐานนะครับอุ๊ย ขออภัยนะ เอฟ ซี นะครับผม หลุดมือนะฮะ เออ ขออภัยหลวงพ่อด้วยนะครับนี่ฮะ เอกลักษณ์เขาเลยนะครับผม คือไม่รู้จะพูดว่าว่าลักษณะเป็นยังไงนะแต่ว่าคือถ้าเอามาเทียบเทียบกันหลายๆองค์เนี่ยคือเขาจะไม่เหมือนกันแต่ว่าดูว่าเขาจะแบบ เหมือนกับเงินเนอะนะใต้ฐานของเอ่อ กูเจดีเนี่ยนะครับนี่อ่า นี่นะครับ กีตาสามชายกรุเจดีนะครับอ่า นี่ เท่าไหร่ดีนะเปิดเท่าเดิมเท่าองค์เมื่อคืนละ สี่พัน นะครับ เอฟ ซี นะฮะ สี่พัน นะครับ ถัดมาพิมพ์นิยมมือรองนะฮะหรือว่าพิมพ์นิยม บี นะครับนี่ฮะสวยมากอันนี้ เจ้าของใช้อยู่แบบอื้อหือนะ ใส่เลี่ยมกรอบนะฮะเลี่ยมกรอบ นะนี่แกะออกจากตลับเลยนะครับเนี่ยดูนะ พระใส่กรอบใช้นะครับผม เขาจะ เป็นแบบเนี่ยฮะดูคราบสนงสนิมด้านข้างนะ จับด้านข้างเนี่ย อันนี้น่าจะเลี่ยมกรอบแล้วแบบเปิดหน้าเปิดหลังหรือเปล่านะแบบนี้นะ เนี่ยเพราะมีรอยเปิดนะรอยเปิดด้านหลังนะครับผมเนี่ยเห็นโลหะอมเขียวนะฮะเนี่ยเปิดตรงนี้นะเนี่ย สีก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผมแสงมันอาจจะแบบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะ เอฟ ซี นะฮะเนี่ยดูสนิมตรงใบหน้านี่คือแบบ จุดใจจังเลยนะฮะเนี่ยไม่ได้จะเกิดกันขึ้นง่ายๆนะ เอฟ ซี นะครับไม่ได้จะเกิดขึ้นกันได้ง่ายๆนะครับ นี่ฮะ น่ารักมากน่ารักน่าใช้นะดูใต้ฐานนี่นะครับ อือหือนะ สุดๆเลยองค์นี้นะครับสุดจี๊ดเลยนะพิมพ์นิยมมือรองนะ แท้ดูง่ายตามฉบับในสายตาผมเลยนะฮะดูหน้าตาดูหน้าตาหลวงพ่อนะฮะ พิมพ์นิยมเนี่ยเนื้อหาอย่างนี้ความเก่าขนาดนี้พิมพ์ทรงแบบนี้นี่ไม่มีฮะ นี่น่าจะเป็นเม็ดแร่นะ เนี่ยใช่ไหมเนี่ย เออแต่ไม่น่าใช่นะเดี๋ยว ส่องรู้ผมก็ไม่ได้ส่องละเอียดหรอกนะครับผมนะคือจริงๆเม็ดแร่เขาต้องมีอยู่แล้วเราต้องหาเจอบางองค์มีน้อยบางองค์มีมากนะครับผม นะฮะนี่ฮะดูไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะ องค์นี้ก็เปิดแรงนิดนึง นะครับ เอฟ ซี นะ องค์นี้ก็ขออนุญาตเปิดที่ แปดพัน บาทนะครับ แปดพัน บาทนะฮะพิมพ์นิยมมือหลอกนะ แปดพัน บาทนะครับ อ่านี่นะ แต่ก็ยังมีบางองค์ที่ได้มาแรงกว่านี้นะครับผม นะฮะ ถัดมานะครับ พิมพ์นิยม B และพิมพ์เออพิมพ์นิยม A ถัดมาพิมพ์นิยม A นะครับอันนี้ไม่มีมือรองแต่ว่ามีเหมือนตาพระอินทร์นะเห็นเล็กๆนะอยู่ติดตรงนั้นนะฮะตาพระอินทร์นะครับผมขออภัยวันนี้เล็บยาวลืมตัดนะ <laughs> เอฟ ซี นะพระองค์นี้ ก็สภาพใช้มานะฮะ เอฟ ซี นะครับผิวเปิดๆนะโลหะด้านในเหลืองอมเขียวนะครับผม อันนี้หน้าตาเหมือนองค์ดาราเลยนะฮะดูหนังสือนี่จะต้องเห็นพิมพ์นี้ออกบ่อยๆนะ นี่นะฮะ พิมพ์นิยม A นะครับพิมพ์นิยม A นะฮะ นี่ใต้ฐานก็เป็นอย่างนี้นะครับผมนี่ฮะสองชั้นเลยนะใต้ฐานสองชั้นเลยนะครับนี่ เหมือนเหมือนสองชั้นอะแต่เขาเป็นช่อนะดูตะไบหยาบๆแล้วก็ตะไบแบบแบบนี้นะ ตะไบแบบนี้ ก็เหมือนเขาตั้งใจจะให้เรียบอะแต่แบบอ่า ช่อยังเหลืออยู่นิดๆบางๆอะไรแบบนะ เอฟ ซี นะฮะแล้วตรงนี้จะยุบๆเนี่ยเอกลักษณ์เขาเลยนะครับ พิมพ์นิยมนะฮะ จี๊ดเลยนะฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ ห้าพัน บาทนะครับ เอฟ ซี นะพิมพ์นิยม นิยม A นะครับผมเปิดกันไปตามทุนนะฮะ เอฟ ซี ครับ ถัดมามาดู พญาเต่าเรือนนะฮะพญาเต่าเรือนหลวงพ่อเงินวัดบางคลานโอ้โหเนื้อสุดจี๊ดสุดจ้าดอีกแล้วนะสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบทับสิบเอ็ดนะฮะสิบทับสิบเอ็ดเนื้อหาจุดจี๊ดจุดอร่อยอร่อยจริงๆนะฮะยังผิวแบบเดิมๆเลยที่ไม่ได้ใช้เลยนะครับ เอฟ ซี นะน่ารักมากนะใครอยากได้พญาเต่าเรือนไว้บูชาองค์นี้แท้ดูง่ายสบายตานะน่ารักน่าใช้น่าเลี่ยมนะฮะ นี่นะครับ รอยตะไบไม่มีเลยนะไม่เห็นรอยตะไบเลยนะครับ เอฟ ซี เนี่ย ขยายดูเนื้อกันเนี่ย นะ โลหะ ทองดอกบวบนะ สนงสนิมสนิมน้ำหมากนี่แหม่เนาะ แล้วก็ความแห้ง ตามเขาเรียกว่าเนี่ย ตามซอกคาบงคาบเบ้านะ อย่างนี้ไม่เก่าไม่รู้ก็จะว่ายังไงแล้วนะ นี่นะพญาเต่าเรือนนะ ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางยอดนิยมเลยนะ ของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะเป็นเครื่องรางยอดนิยมนะฮะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะ นะราคาอาจจะ ขายอาจจะไม่ถึงล้านนะครับผมอาจจะไม่ถึงล้านนะแต่ก็ถือว่าแพร่หลายนะสำหรับ เครื่องรางนะฮะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานพญาเต่าเรือนนะครับถูกกว่าตะกรุดนะถูกกว่าตะกรุดแต่ว่า เพราะตะกรุดหายากกว่านะครับตะกรุดหลวงพ่อเงินหายากกว่านี่นะ ตะเอ่อเต่าหลวงพ่อเงินตรงนี้ขออนุญาตเปิดที่ สี่พัน บาทเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี นะ สี่พัน บาทนะ นะฮะ อลังการงานสร้างเลยนะน่ารักน่าใช้บ้างนะฮะ ถัดมามายังดูที่หลวงพ่อเงินนะ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขมนะ พิมพ์ ต้องตีลง อย่างอะไรเดียใหญ่บีหรือเปล่าหรือว่าพิมพ์กลางผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าพระเขา คมชัดลึก นะแต่องค์ขนาดจะดูย่อมกว่านั้นหน่อยนะความรู้สึกผมนะ ผมก็ลืมไว้เพราะไม่ค่อยได้ห้วยเขมนะแต่ดูเนี่ยเขาเป็นพิมพ์ไม่ได้แต่งก็ต้องตีพิมพ์ใหญ่นะ ตีหน้าแข้งเขาก็ชัดนะ ปกตินี่เขาบอกถ้าพิมพ์กลางเนี่ยแข้งเขาจะไม่ชัดนะจะหายไปเลยนะฮะนี่ ตี พิมพ์ใหญ่เอเลยนะ ใหญ่เอเลยนะครับผมดูว่าย่อมไม่ย่อมต้องเอามาเทียบกันเพราะดูด้านข้างนี่เขาก็อ้วนนะอ้วนล่ำนะ เอฟ ซี นะพิมพ์นิยม A เลยใหญ่ A เลยพิมพ์ ห้วยเขมพิมพ์ใหญ่ A เลยดีกว่าอย่างนี้นะตีใหญ่ A นะครับดูใต้ฐานนะฮะ เนี่ย จัดเรียบปุ๊บนะฮะเนี่ยครับมองไปเหมือนกับ เรียบเหมือน อะไรเหมือนถูกตัดแบบไปเฉยๆอะนะห้วยเขมเนี่ย คนนะเขาจะไม่ค่อยเจอแบบ เป็นแบบ เจอช่อเจอปุดๆอะไรไม่มีนะครับผม ค่อนข้างแต่งเรียบร้อยนะฮะ ครับผมนี่ ขยายดูใต้ฐานกันนะฮะดูเนื้อหาดู ความเก่าดูความลึกลับนะฮะ ของเนื้อหานะครับ นี่นะ ห้วยเขมนะฮะพิมพ์ใหญ่เอนะฮะไม่แต่งข้างนะครับผม ขออนุญาตเปิดที่ เท่าไหร่ดี ห้าพัน บาทแล้วกันนะครับ เอฟ ซี ห้าพัน บาทนะฮะ ถัดมานะครับมาดู หลวงปู่สุขบ้างนะฮะเนื้อตะกั่วนะครับผมอันนี้ไม่แน่ใจว่า พี่เหลืองๆนี่เป็นอะไรนะมันเป็นเหมือนคราบอะไรสักอย่างนะฮะ พิมพ์ รัศมีนะ รัศมีข้างเรียบนะ รัศมี นะ ไม่แน่ใจนะผมเรียกผิดก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ถนัดเรื่องหลวงปู่สุขนะเห็นดูเก่าๆดีนะเก่ามากๆเนื้อตะกั่วที่เก่ามากๆเลยนะแล้วจานนะเขาบอกว่านี่ฮะ จานหลวงปู่นี่กลมดิกเขาบอกนะนี่ฮะ คุยกับอาจารย์โบ๊ทแล้วก็จานแผ่วมากนะเส้นเล็กมากนะครับ เอฟ ซี นะเส้นเล็กมากนะครับเส้นเล็กเลยนะ เนี่ย เก่าปึ๊กเลยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หลวงปู่สุขเนื้อทินตะกั่วนะเนื้อตะกั่วนะ วัดปากคลองมะขามเท่านะฮะ องค์นี้เอา เปิดเท่าไหร่ดีเปิด สี่พัน เท่ากันนะครับ เอฟ ซี นะฮะมีราคาในใจอะไรก็ว่ากันมานะครับ เอฟ ซี นะฮะมีวันนี้ก็มีหลากหลายราคาหน่อยนะครับเพราะว่า เอามาแบบไม่ไม่ได้เป็นเป็นชุดแบบตีเหมาตีรวมมานะครับ เอฟ ซี นะฮะซื้อมาเป็นลายองค์นะครับ นะฮะ ถัดมานะครับ จอบเล็กอ่าจอบเล็กนะครับองค์นี้ก็ถือว่าทีเด็ดอันนี้ซื้อมาจากเท่าแก่ ร้านโรงงานลูกชิ้นนะฮะป่าเอสนะฮะป่าเอสนะครับผม นี่ นะ ดูกระแสโลหะนะพิมพ์จอบเล็กพิมพ์แข้งตรงนะฮะนี่ดูกระแสโลหะความเก่าอย่างนี้นี่อย่างที่บอกไม่ได้จะเกิดขึ้นกันง่ายๆนะดูความคลาสสิกนะ เอฟ ซี นะครับความเก่าความคลาสสิก นะครับนี่ฮะ สวยเดิมๆนะ ดูสนงสนิมเนี่ย เอฟ ซี นะฮะ ธรรมชาตินะครับบอกตรงว่าไม่ได้ว่าจะเกิดกันขึ้นได้ง่ายๆเลยนะฮะเนี่ยครับความคลาสสิกอยู่ตรงนี้นะความคลาสสิกอยู่ตรงนี้นะครับผม อีก รายการที่บอกว่าแท้ดูง่ายสบายตานะ โดยส่วนตัวของผมนะภาพแบบนี้นะครับคนอื่นจะมองยังไงเนี่ย ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมแต่ส่วนตัวผมนะ ด้วยธรรมชาติ เนื้อหาโลหะพิมพ์ทรงต่างๆนี่นะครับผม แท้ดูง่ายสบายตาเป็นพระแท้ดูง่ายสบายตานะครับนี่ จอบเล็กแข้งตรงนะครับจอบเล็กแข้งตรงนะ นะ องค์พระนี่เหลืองอมเขียวยังกับแบบ เหมือนแก่น้ำทองอะไรประมาณนี้แก่ทองอะไรเงี้ยนะครับ เอฟ ซี นี่นะ ตะไบแบบหยาบๆเลยนะครับอย่างนี้นะฮะใต้ฐานฮะช่อตรงนี้นะครับผม นี่นะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ เท่าไหร่ดีละฮะ แปดพัน บาทนะจอบเล็กองค์นี้นะฮะเปิดที่ แปดพัน บาทนะครับผม ใช้ดูง่ายๆเลยนะ ใช้ดูง่ายๆครับ ถัดมานะครับ จอบเล็กอีกเหมือนกันนะฮะแต่อันนี้เนื้อสำริดสภาพใช้นะครับเจ้าของบอกเป็นเนื้อเงินแต่ผมดูว่าเป็นสำริดนะออกสำริดเงินอะไรนี้ก็ได้นะครับผมแห้งเก่ามากนะครับผมซื้อได้จากงานพิจิตรเนี่ยจำไม่ได้แล้วซื้อท่านไหนมานะครับเนี่ย เป็นน่าจะเป็นพิมพ์เท้ากระดกนะเห็นว่ามีปลายเท้าจะกระดกนะครับไม่ค่อยได้มานะครับพิมพ์เท้ากระดกนะองค์นี้ไม่สวยนะแต่ก็ถือว่าน่ารักมากนะครับผม เป็นเนื้อพิเศษเนื้อออกสำริดเลยนะแต่เจ้าของบอกเป็นเนื้อเงินอย่างเงี้ยเขาเรียกต้องเนื้อเงินแล้วไม่ใช่สำริดนะ บอกแก่เงินอย่างนี้นะครับผมนี่นะ เก่ามากเหรียญสภาพใช้มานะครับเหรียญสภาพใช้มานะครับแต่ก็ยังเห็นหน้าเห็นตาอยู่นิดนะครับ เอฟ ซี นะแต่ได้ดีตรงเป็นเนื้อพิเศษนี่แหละนะครับ เป็นสำริดก็ต้องเรียกว่าสำริดแบบเต็มสูตรเลยนะอย่างนี้นะสำริดแน่นๆเลยนะครับสำริดแน่นๆเลยนะฮะ นี่นะโอ้นี่รอยช่อเนาะหักช่อไปแล้วก็ดูแต่งนะแต่งแบบ แหมธรรมชาติอาจจะบอกว่ายังไงเดีย แบบเนี่ยแต่งแบบ แทงตะไบขึ้นลงอะไรประมาณนี้นะ แทงไปเหมือนกับพยายามจะแต่งออกมาให้สวยนะฮะเนี่ยคือที่ที่มาเขาเรียกว่าหล่อโบราณเนี่ยนะ จะมาสวยเหมือนหล่อฉีดสมัยใหม่หรือ พระแบบปั๊มอะไรใหม่ๆเนี่ยเป็นไปไม่ได้นะ เนี่ยนะฮะอันนี้คือหล่อโบราณขนาดแท้เลยนะ องค์นี้นะสำริดเต็มสูตรนะ จริงๆอะ วางตรงเลยนะ เนี่ยอยากจะเปิดแบบแรงๆเลยเนี่ยคู่เนี้ย แต่ว่าแรงเปิดแรงมากไม่ได้หรอกนะ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะ เอฟ ซี เอ่อเขาเรียกว่าใกล้เปิดเทอมด้วยนะครับ เอฟ ซี นะฮะ องค์นี้ขออนุญาตเปิดที่ หกพัน บาทแล้วกันนะสำริดเนี่ยนะ เพราะว่า ถ้าเป็นสวยๆเนี่ยผมต้องเปิดหลายหมื่นนะองค์นี้นะครับผม สวยๆต้องเปิดหลายหมื่นนะ นะ สุดท้ายเป็น พิมพ์สังกัจจายซึ่งหายากนะครับ สังกัจจายพิมพ์เสียนเล็กนะครับผมโอ้โหเนื้อเงี้ยมีเสน่ห์นะ มองตรงเลยมีเสน่ห์น่ารักนะใช้เนื้อจัดเนื้อจี๊ดเป็นพระที่ผ่านสภาพการใช้การคล้องใช้นะ มันก็ดูมีเสน่ห์นะครับผมพระสังกัจจายหลวงพ่อเงินวัดบางคลานกรุวัดขวางนะฮะกรุวัดขวางนี่นะฮะ น่ารักมากผมชอบนะพระฟอร์มนี้ผมชอบมากนะบางคนอาจจะชอบแบบสวยๆเดิมๆแต่ผมชอบพระที่แบบ เนื้อหาแบบเนี้ยสภาพใช้แล้วแบบดูพอใช้แล้วปุ๊บมาทิ้งไว้ผิวเก่าเก็บตกหมกเขาเรียกว่าอย่างเงี้ยนะ เอฟ ซี นะ ทำให้เกิดความเรียกว่าความคลาสสิกนะเรื่องของเนื้อหานะครับองค์นี้ไม่มีโค้ดนะ ไม่มีโค้ดนะครับผม นี่ พิมพ์ฝ่าเท้าจุดนะพิมพ์นิยมเขาเลยนะ ฝ่าเท้าจุดน่ารักมากนะ สวยน่ารักน่าใช้นะ เอฟ ซี นะครับผม หายากนะ ฟอร์มแบบนี้นะครับผม ผมเคยประมูลได้นะ ไม่ต่ำกว่า สองหมื่น อ่ะประมูลซะก่อนนะ พระฟอร์มนี้นะ อ่า พอเนื้อหาเขาไปออกไปทางแบบ สากลนิยมอ่ะ อ่า คือเรื่องความเก่าผิวพรรณวรรณะเอ่อเนื้อหาต่างๆพอเขาใช้ผิวเขาเปิดเขาเห็นเนื้อแท้ข้างในเนี่ยคือเหลืองอมเขียวออกทองดอกบวบไง เอฟ ซี นะฮะ แล้วคือไม่ใช่ว่าเฮ้ยพอเปิดไปแล้วเนี่ยจะจะกลับออกมาเหลืองอมเขียวอย่างนี้ได้ไวๆนะ ไม่ใช่แบบคนเอาพระผิวกูแล้วไปทำเปิดๆอย่างนี้ก็ไม่ได้อีกนะเนื้อเขาจะสว่างนะเนื้อจะไม่ใช่แบบแห้งเก่าผ่านกาลเวลาอย่างนี้นะ เอฟ ซี นะครับผม เนี่ย น่ารักมากนะครับน่ารักมากนะครับ องค์นี้ ทีเด็ดเลยนะผมก็ไม่เชิงเท่าไหร่อาจจะเคยได้สวยมากกว่านี้นะครับ เอฟ ซี แต่ว่าผมชอบพระสไตล์เนี้ยนะ ผมขออนุญาตเปิดที่ เจ็ดพัน บาทนะครับองค์นี้นะฮะขออนุญาตเปิดที่ เจ็ดพัน บาทนะฮะพระสังกัจจายเสียนเล็กนะนิยมที่สุดในตระกูลตระกูลหลวงพ่อเงินวัดขวางนะ นะครับนิยมที่สุดเลยนะครับผม นะ เปิดราคาแบบ ยังรักรักยังหวงหวงยังรักยังชอบอยู่นะครับ เอฟ ซี นะ นะครับถ้าเจอสายที่ซื้อที่แบบ ชอบพระสไตล์เดียวกันนี้นะ องค์นี้อาจจะราคาอาจจะพุ่งไปเรียกว่าหลักหมื่นต้นๆนะครับอาจจะพุ่งไปถึงแบบ สองสามหมื่นอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะว่า สองสามหมื่นเนี่ยไม่ไม่ไม่เกินจริงนะสำหรับ หลวงพ่อเงินกู่วัดขวางนะครับเพราะว่ามีคนเคยขายได้จริงนะหลักแสนอะไรก็มีการขายได้แล้วนะฮะ แสนก็มีการขายได้แล้วนะครับผมนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับแป๊บๆปั๊บก็ยี่สิบกว่านาทีแล้วนะครับ เอฟ ซี นะฮะ หากท่านชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สนใจพระเครื่องเครื่องรางก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า แปด เจ็ด สาม สี่ สอง นะครับผมหรือว่าแอดไลน์ที่ลิงก์ใต้คลิปที่ผมปักหมุดไว้ได้เลยนะครับที่เป็นภาษาอังกฤษเยอะที่ผมเขียนว่าปักหมุดนะครับ เอฟ ซี นะฮะมีทั้งเบอร์โทรมีทั้งปักหมุดอยู่ตรงนั้นนะครับผมแต่ให้ดีเวลาคุยกันเนี่ย เอ่อแอดไลน์มาดีกว่าจะง่ายสุดเพราะแอดไลน์มาปุ๊บเนี่ยท่านส่งรูปพระแคปรูปพระส่งมาให้ผมได้เลยมันก็จะไวผมว่าอ๋อท่านเอานี้ใช่ไหม ถ้าส่งรูปไปให้ดูอีกทีก็คุยราคากันเลยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ต้องขอตัวกราบลา เอฟ ซี ท่านไปก่อนนะครับผมโชคดีมีความสุขเฮงเฮงรวยๆถูกหวยกันท่านนะครับ สวัสดีครับ